มาดูรีวิวไฟปักสนามโซลาร์เซลล์กัน ตัวนี้ใช้พลังงานจากแสงแดดนะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนครับ เป็นตัวสแตนเลสอย่างดีนะครับ ไม่ขึ้นสนิม ระหว่างท่อนเขาจะมีข้อต่อสีดำๆตัวนี้ให้ครับ เพิ่มความแข็งแรง เราต่อระหว่างท่อนไปได้เลยนะครับ ความสูงรวมนะครับอยู่ที่ แปดสิบเซนติเมตร ผมต่อง่ายๆแบบนี้เลยครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เราประกอบครบนะครับ แล้วก็หมุนหัวโคม อย่าลืมว่าเจ้าตัวโคมตัวนี้นะครับ ต้องเปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์ on off นะครับ เราดันเปิดสวิตช์ on ก่อนครั้งแรกครั้งเดียว ตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดไฟจะติดอัตโนมัติเองทุกวันนะครับ แผงก็จะรับพลังงานจากแสงแดดนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้เลย แล้วเราก็มาหมุนนะครับ จะมีเขี้ยวอยู่สี่จุดนะครับ เราก็ประกอบให้ตรง แล้วก็หมุนล็อกแบบนี้ครับ เท่านี้เอง ตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ on ที่ตัวโคมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนกลางคืนที่มืดๆจะสว่างขนาดไหน ไปดูกัน นี่ครับ ให้ดูรีวิวแสงนี่
ใครที่ยังมีสนามมืดๆอยู่นะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลย ติดตั้งง่ายไม่ต้องเปลืองค่าไฟพลังงานจากแสงแดด
รับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้าน XML